แก๊งมังกรคำรามมาแล้วจ้าในน้ำหนัก1สลึงมีลายไหนบ้างไปดูกันเลย แบบแรกนะคะก็เป็นมังกรทั้งตัวแบบนี้ ด้านหลังเขาก็จะเป็นแหวนแบบตันๆแบบนี้นะคะ ส่วนใครชอบแบบที่มันมีหัวขึ้นมาหน่อย เขาก็จะเป็นลายแบบหัวโป่งนะ เห็นหัวของน้องมังกรนั่นไหมนะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าแบบตันๆหน่อยเล็กๆหน่อยเหมือนกับครึ่งสลึงก็ต้องวงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบแบบอะไรที่มันเป็นแบบกลมๆเท่ากันทั้งวงนะ อันนี้มาแบบมังกรหัวถึงหางกันไปเลย แต่ถ้าชอบความเหลี่ยมความใจอย่างนี้มีความหัวนิดนึงนะ อันนี้ก็จะมีมังกรแล้วก็มีการตกแต่งรอบๆด้วยนะคะ มีการตัดลายนะจ๊ะ แต่ถ้างานฉลุล่ะงานฉลุเราก็มีนะคะ อาจจะเป็นเล็กๆแล้วก็ตันๆแล้วก็ขายดีมากเลยนะวงนี้นะ
ใส่ให้สวยใส่ให้รวยก็ต้องแหวนมังกร1สลึงเลยจ้า ราคาอยู่ที่ 8,000 นะจ๊ะ